เคยสังเกตไหมครับ บางคนขับรถธรรมดา ใส่เสื้อผ้าเรียบๆ ใช้มือถือรุ่นเก่า ไม่เคยโพสต์อวดอะไรเลย แต่พอคุยลึกๆ เขาไม่เคยยืมเงินใคร ไม่เคยเดือดร้อน ไม่เคยกลัววันสิ้นเดือน แล้วคุณจะเริ่มสงสัย คนแบบนี้เขาไม่รวยจริง หรือเขารวยกว่าเราเงียบๆ สังคมสอนให้เราเชื่อว่า ถ้ารวยต้องเห็น ต้องโชว์ ต้องมีคนรู้ รถต้องดี บ้านต้องใหญ่ ชีวิตต้องดูแพง แต่คนญี่ปุ่นจำนวนมากไม่เล่นเกมแบบนั้น เขาไม่ได้แข่งว่าใครดูรวยกว่า เขาแข่งว่าใครอยู่ได้นานกว่า ใครพังช้ากว่า ใครไม่ล้มในวันที่โลกมันไม่เป็นใจ ความรวยของเขาไม่ได้อยู่บนหน้าจอ ไม่ได้อยู่ในสายตาคนอื่น แต่อยู่ในความสบายใจที่ไม่ต้องกลัวอนาคต ผมเคยเจอคนญี่ปุ่นคนหนึ่ง รายได้ดีมาก แต่ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา นั่งรถไฟ กินข้าวกล่อง ใส่เสื้อซ้ำๆ ตอนแรกผมคิดในใจ เขาคงประหยัดเกินไป หรือไม่ก็กลัวใช้เงิน แต่พอได้คุย ผมถึงเข้าใจว่า เขาไม่ได้กลัวใช้เงิน เขาแค่ไม่อยากจนในวันที่ใช้ไม่ได้ คนญี่ปุ่นไม่ถามว่า ของชิ้นนี้ทำให้เราดูดีไหม เขาถามว่าถ้าอีกสิบปีข้างหน้า เรายังหาเงินได้เหมือนวันนี้ เราจะอยู่รอดไหม นี่แหละครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิด เราเอาความสุขวันนี้ไปแลกกับความเครียดในอนาคตโดยไม่รู้ตัว เราซื้อความรู้สึกดีชั่วคราว แล้วเอาหนี้เอาภาระไปผูกชีวิตตัวเองยาวๆ แต่คนญี่ปุ่นสายรวยเงียบ เขาเลือกกลับกัน ยอมดูธรรมดาในวันนี้เพื่อไม่ต้องขอใครในวันหน้า ยอมไม่อวดเพื่อไม่ต้องดิ้น ยอมไม่โดดเด่นเพื่อไม่ต้องกลัวตก เขาไม่ได้คิดว่าความรวยคือการมีมากกว่าใคร เขาคิดว่าความรวยคือการไม่ลำบาก แม้ในวันที่ชีวิตผิดพลาด และนี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุด เพราะถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณอาจเริ่มรู้สึกว่า ที่ผ่านมา เราอาจกำลังพยายามดูรวยมากกว่าอยู่รอด คลิปนี้ไม่ได้จะบอกให้คุณใช้ชีวิตจนๆ ไม่ได้บอกให้คุณงก หรือปิดกั้นความสุข แต่ผมอยากชวนคุณคิดใหม่ว่า ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเลือกระหว่างความเท่ในสายตาคนอื่น กับความสบายใจของตัวเอง คุณจะเลือกอะไร เพราะคนที่รวยเงียบจริง ๆ เขาเลือกไปนานแล้วตั้งแต่วันที่ไม่มีใครมองเห็น และถ้าคุณเข้าใจแนวคิดนี้ ต่อจากนี้ชีวิตการเงินของคุณอาจไม่เหมือนเดิมอีกเลย ความเข้าใจผิดเรื่องคำว่ารวย คำว่ารวย ถ้าถามคนร้อยคน คุณจะได้คำตอบร้อยแบบ แต่แปลกนะครับ คำตอบส่วนใหญ่จะหน้าตาคล้ายกันมาก รวยคือมีเงินเยอะ รวยคือใช้ของแพง รวยคือมีชีวิตที่คนอื่นเห็นแล้วอิจฉา เราโตมากับภาพแบบนี้ โฆษณาแบบนี้ โซเชียลแบบนี้ ใครดูดี เท่ากับน่าจะรวย ใครใช้ของแพง เท่ากับน่าจะประสบความสำเร็จ แล้วเราก็เผลอเอามาตรฐานนั้นมาวัดชีวิตตัวเอง ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ความรวยไม่เคยบอกเราว่าต้องเห็น ลองคิดดีๆนะครับ คนที่ใช้เงินเก่ง ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ คนที่ดูรวยไม่จำเป็นต้องรวยจริง แต่คนที่อยู่ได้ในวันที่รายได้สะดุด อันนั้นแหละ เริ่มเข้าใกล้คำว่ารวยมากกว่าใคร ปัญหาคือ เราเข้าใจคำว่ารวย ผ่านสายตาคนอื่น ไม่ใช่ผ่านชีวิตตัวเอง เราอยากรวย เพราะอยากให้คนเห็น ไม่ใช่เพราะอยากให้ตัวเองสบาย คนจำนวนมาก ยอมเครียด ยอมหนี้ ยอมทำงานหนักขึ้น เพื่อรักษาภาพว่าตัวเองดูไม่แพ้ใคร แต่ไม่เคยถามตัวเองจริง ๆ ว่า ถ้าวันนี้รายได้หายไปครึ่งหนึ่ง ชีวิตจะยังไหวไหม คนญี่ปุ่นจำนวนมากไม่มองคำว่ารวยแบบที่เราเข้าใจ เขาไม่ได้ถามว่า ฉันมีมากกว่าคนอื่นไหม เขาถามว่า ฉันอยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีใครช่วย นี่คือจุดต่างที่โคตรสำคัญสำหรับเขา ความรวยไม่ใช่การไปถึงยอด แต่คือการไม่ตกจากฐาน ไม่ต้องพุ่ง แต่ต้องมั่นคง ไม่ต้องโดดเด่น แต่ไม่ต้องพัง คุณอาจไม่เคยเห็นคนญี่ปุ่นอวดเงิน อวดรถ อวดบ้าน ไม่ใช่เพราะเขาไม่มี แต่เพราะเขาไม่เอาเงินไปแลกกับความเสี่ยงทางใจ เขารู้ดีว่า ของทุกอย่างที่ต้องอวด มักต้องแลก แลกด้วยเวลา แลกด้วยหนี้ แลกด้วยความกังวล และเขาไม่อยากใช้ชีวิตแบบต้องกลัวตลอดเวลา ลองถามตัวเองตรงๆดูครับ ถ้าวันนี้คุณต้องหยุดทำงาน หก เดือน คุณจะกลัวไหม ถ้าคำตอบคือกลัวมาก แปลว่า คุณอาจยังไม่รวย แม้ว่าจะดูดีแค่ไหนก็ตาม เพราะความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี แต่คือระยะเวลาที่คุณอยู่ได้โดยไม่ต้องดิ้น คนที่มีเงินล้านแต่รายจ่ายล้านหนึ่งไม่รวย คนที่มีรายได้สูง แต่ต้องวิ่งทุกเดือนก็ไม่รวย แต่คนที่ใช้ชีวิตธรรมดา มีเงินสำรอง ไม่มีหนี้กดคอ นั่นแหละ เริ่มเข้าใกล้คำว่ารวย เราเข้าใจผิด คิดว่าความรวยคือการมี แต่คนญี่ปุ่นเข้าใจว่า ความรวยคือการไม่ต้อง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องอวด ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เขาไม่ต้องใช้เงินเพื่อบอกโลกว่าเขาเป็นใคร เพราะชีวิตเขาตอบแทนตัวมันเองอยู่แล้ว และนี่คือความเข้าใจผิดที่ทำให้คนจำนวนมากทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองรวยจริงสักที เราพยายามเติมในจุดที่ไม่เคยอิ่ม เพราะเราวัดความรวยจากสายตาคนอื่น แทนที่จะวัดจากความมั่นคงของชีวิต ถ้าวันนี้คุณเริ่มเปลี่ยนมุมมองนี้ได้คำว่ารวยจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มันจะไม่ใช่ภาพลวงที่ต้องวิ่งตาม แต่มันจะกลายเป็นสภาพชีวิตที่คุณค่อยๆ สร้างแบบเงียบๆ ไม่ต้องให้ใครเห็น แต่คุณรู้ดีว่า คุณกำลังไปถูกทาง วิธีคิดแบบรวยเงียบของคนญี่ปุ่น ถ้าจะเข้าใจความรวยแบบคนญี่ปุ่น สิ่งแรกที่ต้องลบออกจากหัวก่อน คือความคิดว่า ความรวยต้องเสียงดัง คนญี่ปุ่นที่รวยจริงไม่ค่อยมีความจำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เขาไม่ใช้เงินเพื่อบอกโลกว่าเขาเก่ง เขาใช้เงินเพื่อทำให้ชีวิตเขาไม่ลำบาก วิธีคิดแบบรวยเงียบ เริ่มจากคำถามง่ายๆ แต่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าถามตัวเอง ถ้าวันหนึ่ง เราไม่เก่งเหมือนวันนี้ เราจะยังอยู่ได้ไหม คนญี่ปุ่นคิดแบบนี้ตั้งแต่วันที่ยังไม่รวย ไม่ใช่วันที่มีเงินแล้ว เขาไม่วางแผนชีวิตบนสมมุติฐานว่า รายได้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาวางแผนบนสมมุติฐานว่าชีวิตอาจสะดุดได้ทุกเมื่อ เพราะเขาเชื่ออย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับ คือไม่มีใครเก่งไปได้ตลอด วันนี้อาจแข็งแรง พรุ่งนี้อาจป่วย วันนี้อาจมีงาน พรุ่งนี้อาจไม่มี เพราะงั้นเงินสำหรับเขาไม่ใช่ของไว้โชว์ แต่คือเบาะรองรับชีวิต อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดมากในคนญี่ปุ่นคือ เขาไม่ผูกตัวตนเข้ากับของที่ใช้ เขาไม่รู้สึกว่าถ้าใช้ของถูกตัวเองจะดูด้อย เขาไม่รู้สึกว่าต้องอัปเกรดชีวิตทุกครั้งที่รายได้เพิ่ม รายได้เพิ่มไม่ได้แปลว่าต้องเพิ่มมาตรฐานชีวิต เขาเพิ่มความมั่นคงก่อนเพิ่มความสบาย นี่คือวินัยทางความคิดที่โคตรแข็งแรง คนส่วนใหญ่พอได้เงินเพิ่มจะรีบเปลี่ยนรถ เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ แต่คนญี่ปุ่นสายรวยเงียบจะถามก่อนว่า ถ้าเงินก้อนนี้หายไป ชีวิตจะกระทบไหม ถ้าคำตอบคือกระทบ เขาจะไม่เพิ่มอะไรทั้งนั้น เขาเลือกเก็บ เลือกสำรอง เลือกชะลอ ไม่ใช่เพราะกลัวจน แต่เพราะกลัวการต้องพึ่งใคร คนญี่ปุ่นจำนวนมากให้คุณค่ากับคำว่า ไม่รบกวนคนอื่น และการเป็นภาระทางการเงินสำหรับเขาคือเรื่องใหญ่ เพราะงั้นเขายอมใช้ชีวิตธรรมดาเพื่อแลกกับความอิสระ เขายอมไม่โดดเด่นเพื่อแลกกับการต้องไม่กังวล เขาไม่ได้คิดว่าการใช้เงินน้อยคือความล้มเหลว เขาคิดว่าการใช้เงินเกินตัวคือความเสี่ยง อีกวิธีคิดหนึ่งที่คนญี่ปุ่นมีคือ เขาไม่รีบ เขาไม่รีบรวย ไม่รีบอวด ไม่รีบไปให้ถึงเส้นชัย เขาเชื่อในพลังของเวลามากกว่าพลังของทางลัด เก็บช้าแต่เก็บจริง โตช้าแต่ไม่ถอย เขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง ถ้าเขายังอยู่ในแผน เพราะสุดท้ายชีวิตไม่ได้แข่งกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ใครล้มแล้วไม่พัง และนี่คือหัวใจของรวยเงียบ ไม่ใช่ความสลาดด้านตัวเลข แต่คือความกล้าทางใจ กล้าที่จะไม่เหมือนคนอื่น กล้าที่จะไม่อวด กล้าที่จะดูธรรมดา ในโลกที่ทุกคนพยายามดูพิเศษ คนญี่ปุ่นจำนวนมากยอมเป็นคนธรรมดาเพื่อให้ชีวิตเขาไม่ธรรมดาในระยะยาว และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจเริ่มรู้สึกว่า ความรวยอาจไม่ใช่เรื่องของเงินก่อน แต่เป็นเรื่องของวิธีคิด ถ้าวิธีคิดคุณยังเสียงดัง ชีวิตคุณจะเหนื่อย แต่ถ้าวิธีคิดคุณเงียบ มั่นคง และไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร วันหนึ่ง เงินจะค่อยๆเดินตามคุณมาเอง แบบที่ไม่ต้องอวด และไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปง่ายๆ
วิธีปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน ถ้าความคิดเปลี่ยนแล้ว แต่พฤติกรรมยังเหมือนเดิม ชีวิตก็ไม่เปลี่ยนหรอกครับ คนญี่ปุ่นสายรวยเงียบ ไม่ได้รวยเพราะคิดดีอย่างเดียว แต่เพราะเขาทำซ้ำทุกวัน แบบไม่หวือหวา เริ่มจากเรื่องเล็กที่สุด คือการใช้เงินในชีวิตประจำวัน เขาไม่ได้ถามตัวเองว่าของชิ้นนี้แพงไหม แต่ถามว่าจำเป็นไหม และถ้าไม่ซื้อชีวิตพังไหม คำถามแค่นี้ตัดรายจ่ายออกไปได้ครึ่งหนึ่ง เขาไม่ซื้อเพราะอารมณ์ ไม่ซื้อเพราะอยากให้คนอื่นเห็น เขาซื้อเพราะมันช่วยให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นจริง ๆ คุณจะเห็นคนญี่ปุ่นใช้ของเดิมนานมาก ไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน แต่เพราะของยังทำหน้าที่ได้ โทรศัพท์ยังโทรได้ เสื้อผ้ายังใส่ได้ รถยังพาไปถึงที่หมาย แค่นั้นเขาก็ไม่เห็นเหตุผลต้องเปลี่ยน อีกอย่างหนึ่งที่คนญี่ปุ่นทำจนเป็นนิสัย คือเขาแยกเงินออกจากกัน เงินใช้ เงินเก็บ เงินฉุกเฉิน ไม่ปน ไม่มั่ว ไม่คิดว่าเดี๋ยวค่อยจัดการทีหลัง เขารู้ดีว่าเงินที่ไม่ถูกแยก สุดท้ายจะถูกใช้ เขาเก็บก่อน แล้วใช้ที่เหลือ ไม่ใช่ใช้ก่อน แล้วหวังว่าจะเหลือ นี่คือวินัยง่ายๆ แต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ เพราะมันไม่ให้ความรู้สึกเท่ และไม่ให้รางวัลทันที คนญี่ปุ่นสายรวยเงียบ ไม่ชอบความรู้สึกตื่นเต้นจากการใช้เงินก้อนใหญ่ เขาชอบความรู้สึกสบายใจ ที่รู้ว่าถ้าเดือนนี้พลาด เขายังไม่ล้ม เขาไม่ผ่อนของถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ เพราะเขาไม่อยากผูกอนาคตไว้กับรายได้วันนี้ เขารู้ว่ารายได้เปลี่ยนได้ แต่ภาระมันตามหลอกหลอนยาว อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก คือเขาใช้ชีวิตต่ำกว่ารายได้เสมอ ไม่ใช่ต่ำแบบทรมาน แต่ต่ำแบบมีพื้นที่หายใจ มีเงินเหลือทุกเดือน มีช่องว่างให้ชีวิตผิดพลาด นี่คือเหตุผลที่เขาไม่เครียดง่าย เพราะชีวิตเขาไม่ได้ตึงตลอดเวลา คนจำนวนมากหาเงินเก่ง แต่ใช้เงินตึง พลาดนิดเดียว พังทั้งระบบ แต่คนญี่ปุ่นเผื่อเสมอ เขาเผื่อเวลา เผื่อเงิน เผื่อพลังใจ ในเรื่องการลงทุน คนญี่ปุ่นสายรวยเงียบ ไม่หวือหวา เขาไม่หวังรวยเร็ว ไม่เล่นของที่ไม่เข้าใจ เขาค่อยๆสะสม ค่อยๆเพิ่ม เหมือนปลูกต้นไม้ ไม่ใช่จุดพลุ เขารู้ว่าความมั่งคั่งไม่ชอบเสียงดัง มันชอบความสม่ำเสมอ และสิ่งที่คนญี่ปุ่นทำจนคนอื่นไม่ค่อยทำ คือเขาติดตามชีวิตตัวเอง รู้ว่ารายจ่ายไปไหน รู้ว่าเงินไหลยังไง ไม่ใช่แบบจริงจังจนเครียด แต่รู้พอ ไม่หลอกตัวเอง เพราะคนที่ไม่รู้คือคนที่ควบคุมไม่ได้ สุดท้าย สิ่งที่ดูธรรมดาที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด คือเขาไม่เปรียบเทียบ เขาไม่ใช้ชีวิตแข่งกับคนอื่น เขาแข่งกับเวอร์ชั่นของตัวเองเมื่อวาน ถ้าวันนี้ใช้เงินฉลาดขึ้นนิดเดียว ก็ถือว่าชนะ ถ้าวันนี้ไม่สร้างภาระเพิ่ม ก็ถือว่าดีแล้ว การรวยเงียบ ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งก้อน แค่เปลี่ยนวิธีใช้เงินในวันธรรมดา ทำซ้ำ เงียบๆ ไม่มีใครเห็น แต่วันหนึ่ง คุณจะรู้สึกได้เองว่า ชีวิตคุณไม่ตึง ไม่กลัว และไม่ต้องอวด เพราะคุณรู้ดีว่า คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่มั่นคงกว่าคนส่วนใหญ่ โดยไม่ต้องเสียงดังเลย
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่รวยเงียบ ผลลัพธ์ของการรวยเงียบมันไม่ดัง ไม่ว้าว ไม่ทำให้ใครต้องหันมามอง แต่มันลึก และมันอยู่กับคุณทุกวัน คนที่รวยเงียบจะรู้สึกอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมี คือความเบา ตื่นเช้ามาไม่ต้องคิดว่าเดือนนี้จะหมุนยังไง ไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่กำลังจะมา ไม่ต้องตื่นมากลางดึกเพราะคิดถึงเงิน ความเบานี้ไม่ได้เกิดจากการมีเงินเยอะ แต่เกิดจากการไม่มีภาระเกินตัว ชีวิตไม่ตึง หัวใจก็ไม่พัง อีกผลลัพธ์หนึ่งที่ชัดมาก คือเขาไม่ต้องโกหกตัวเอง ไม่ต้องแกล้งทำว่าโอเค ทั้งที่ในใจกลัว ไม่ต้องยิ้มทั้งที่กำลังแบกหนี้ คนรวยเงียบไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อรักษาภาพ เพราะชีวิตเขาไม่ต้องอธิบายกับใคร และเมื่อไม่ต้องอธิบาย พลังใจก็เหลือ เขาเลือกได้ เลือกงาน เลือกจังหวะชีวิต เลือกพัก ไม่ใช่เพราะเขาขี้เกียจ แต่เพราะเขาไม่ถูกบีบ คนจำนวนมากทำงานเก่ง แต่ไม่มีสิทธิ์เลือก เพราะรายจ่ายมันเลือกให้แล้ว แต่คนรวยเงียบมีพื้นที่ พื้นที่ให้ปฏิเสธ พื้นที่ให้หยุด พื้นที่ให้คิด และพื้นที่นี่แหละครับ ที่ทำให้ชีวิตเขาไม่ไหลไปตามแรงกดดัน อีกอย่างหนึ่งที่คนรวยเงียบมีคือความสงบ เขาไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องแข่ง เพราะเขารู้ว่าเกมที่เขาเล่นไม่เหมือนคนอื่น เขาไม่ได้แข่งว่าใครดูดีกว่า แต่แข่งว่าใครไม่พัง ความสงบนี้ทำให้เขาตัดสินใจดีขึ้น ไม่รีบ ไม่ตามกระแส ไม่ซื้อเพราะกลัวตกขบวน และทุกการตัดสินใจที่ไม่มาจากความกลัว มักพาชีวิตไปไกลกว่า ผลลัพธ์อีกอย่างที่คนไม่ค่อยเห็น คือความสัมพันธ์ดีขึ้น เมื่อเงินไม่ตึง อารมณ์ก็ไม่ตึง ไม่เอาความเครียดไปลงกับคนใกล้ตัว ไม่ทะเลาะเพราะเรื่องเงินเล็กๆ ไม่ต้องหลบหน้าเพราะกลัวถูกถาม คนรวยเงียบไม่ต้องหนีบทสนทนาเรื่องเงิน เพราะเขาคุมมันอยู่ และสิ่งที่สำคัญมากคือเขาไม่กลัวอนาคต ไม่ได้หมายความว่าเขารู้ทุกอย่าง แต่เขารู้ว่าต่อให้พลาด เขายังไม่ล้ม เขาอาจไม่รวยที่สุด แต่เขาไม่เปราะ ชีวิตเขาไม่แตกง่าย และเมื่อชีวิตไม่เปราะ ความกล้าก็มา กล้าลอง กล้าเปลี่ยน กล้าตัดสิ่งที่ไม่ใช่ เพราะเขารู้ว่าถ้าพลาด เขายังยืนอยู่ สุดท้ายผลลัพธ์ของการรวยเงียบคืออิสรภาพ ไม่ใช่อิสรภาพแบบเลิกทำงาน แต่คืออิสรภาพทางใจ อิสรภาพที่ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องกลัว และนี่แหละครับคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พยายามหาด้วยเงิน แต่คนรวยเงียบได้มันมาจากวินัย เงียบๆ ช้าๆ แต่มั่นคง และถ้าคุณเดินมาถึงจุดนี้ได้ วันหนึ่งคุณจะรู้สึกว่า ความรวยไม่เคยเสียงดัง แต่ชีวิตที่มั่นคง มันพูดกับคุณทุกวัน โดยไม่ต้องมีใครได้ยิน
เปรียบเทียบชีวิตสองแบบ ชีวิตที่ดูรวยแต่ไม่มั่นคง และชีวิตที่ไม่ดูรวยแต่ไม่กลัวอนาคต ผมอยากให้คุณลองนึกภาพชีวิตสองแบบวางไว้ตรงหน้ากัน ไม่ต้องตัดสินว่าใครดีกว่า แค่มองให้ชัด ชีวิตแบบแรก คือชีวิตที่ดูรวย ทุกอย่างต้องพร้อม ต้องทัน ต้องไม่แพ้ใคร รายได้เข้ามาก็รีบอัปเกรดชีวิต รถดีขึ้น ของแพงขึ้น ร้านหรูขึ้น ไม่ใช่เพราะจำเป็น แต่เพราะกลัวดูธรรมดา ชีวิตแบบนี้มันสนุกนะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังชนะ แต่ความรู้สึกนั้นอยู่ไม่นาน เพราะทุกเดือนชีวิตต้องวิ่ง วิ่งให้ทันรายจ่าย วิ่งให้ทันภาพลักษณ์ ถ้าวันไหนรายได้สะดุด ความกลัวจะมาเร็วมาก กลัวผ่อนไม่ไหว กลัวรักษาหน้าไม่ได้ กลัวคนอื่นรู้ว่าเราไม่ได้แข็งแรงอย่างที่เห็น ชีวิตแบบนี้ต้องเก่งตลอด พลาดไม่ได้ และไม่มีพื้นที่ให้หายใจ อีกชีวิตหนึ่ง คือชีวิตที่ไม่ดูรวย รถธรรมดา เสื้อผ้าเรียบ ชีวิตไม่หวือหวา ไม่มีอะไรให้คนอิจฉา แต่ก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลมาก รายได้เข้ามาก็ไม่ได้รีบใช้ เผื่อ เก็บ สำรอง เผื่อมันที่ชีวิตไม่เป็นใจ ชีวิตแบบนี้อาจไม่ตื่นเต้น ไม่มีใครปรบมือให้ ไม่มีใครชมว่าเก่ง แต่ทุกคืนนอนหลับได้ เพราะรู้ว่าถ้าพรุ่งนี้พลาด ชีวิตยังไม่พัง สองชีวิตนี้ต่างกันตรงไหน ไม่ได้ต่างกันที่เงิน แต่ต่างกันที่ความตึง ชีวิตที่ดูรวยตึงตลอด ชีวิตที่ไม่ดูรวยมีช่องว่าง ช่องว่างนี่แหละ ที่ทำให้คนหนึ่งหายใจได้ และอีกคนต้องกลั้นหายใจตลอดเวลา ชีวิตที่ดูรวยต้องเปรียบเทียบ ต้องรู้ว่าคนอื่นไปถึงไหน ต้องกลัวตกขบวน ต้องกลัวช้ากว่า แต่ชีวิตรวยเงียบไม่แข่ง เขาเดินตามแผน ไม่ตามเสียง และเมื่อต้องฟังเสียงคนอื่น ใจจะนิ่ง การตัดสินใจจะไม่มาจากความกลัว อีกจุดหนึ่งที่ต่างกันชัดมากคืออิสระ ชีวิตที่ดูรวยเหมือนมีทุกอย่าง แต่จริงๆ เลือกอะไรไม่ค่อยได้ เพราะทุกอย่างผูกกับรายได้ หยุดไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ พลาดไม่ได้ แต่ชีวิตรวยเงียบอาจมีไม่เยอะ แต่เลือกได้ เลือกช้าลง เลือกพัก เลือกไม่เอา เพราะชีวิตไม่ได้ถูกล็อกไว้ด้วยภาระ สุดท้ายลองถามตัวเองตรงๆ ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเลือกระหว่าง ความภูมิใจที่คนอื่นมองเห็น กับความสบายใจที่มีแค่คุณรู้ คุณจะเลือกอะไร ชีวิตที่ดูรวยอาจทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไปถึง แต่ชีวิตรวยเงียบทำให้คุณรู้ว่าคุณอยู่ได้ และในโลกที่ไม่แน่นอนแบบนี้ การอยู่ได้อาจสำคัญกว่าการไปให้ถึง เพราะคนที่ไปถึงแต่ยืนไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องถอย แต่คนที่เดินช้าแต่มั่นคง อาจไม่โดดเด่น แต่เขาไม่หายไป นี่แหละครับ ความต่างของชีวิตสองแบบ ไม่ได้ต่างกันที่ภาพ แต่ต่างกันที่ความแข็งแรงของชีวิตจริง ๆ
ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าในใจคุณคงเริ่มรู้สึกบางอย่าง ไม่ใช่ความตื่นเต้น ไม่ใช่แรงฮึกเหิม แต่เป็นความนิ่ง นิ่งแบบที่ทำให้เรากลับมาถามตัวเองจริง ๆ ว่า ที่ผ่านมาเรากำลังใช้เงินเพื่ออะไร เพื่อความสบายใจของตัวเอง หรือเพื่อสายตาของคนอื่น ความรวยเงียบไม่ได้ทำให้คุณดูเหนือใคร ไม่ได้ทำให้คุณชนะใคร แต่มันทำให้คุณไม่แพ้ชีวิต และนี่คือความต่างที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น โลกสอนให้เราแข่ง โชว์ เร่ง แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้วัดกันที่ความเร็ว มันวัดกันที่ใครยังยืนอยู่ในวันที่ไม่พร้อม คนที่เสียงดังไม่ได้แปลว่าแข็งแรง คนที่อวดเก่งไม่ได้แปลว่าไม่กลัว แต่คนที่เงียบ วางแผน และไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร คนนั้นมักอยู่ได้นานกว่า การรวยเงียบไม่ใช่การหนีความสุข ไม่ใช่การทรมานตัวเอง แต่มันคือการเลือกความสุขที่ไม่ต้องแลกด้วยความกลัว มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างในวันนี้ เพื่อจะไม่เสียทุกอย่างในวันหนึ่ง มันคือการกล้าใช้ชีวิตต่ำกว่ารายได้ ในโลกที่ทุกคนพยายามใช้ชีวิตสูงกว่าที่หาได้ มันคือการกล้าดูธรรมดา ในโลกที่กลัวความธรรมดา และความกล้านี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันต้องสู้กับอีโก้ กับการเปรียบเทียบ กับเสียงรอบข้าง ทุกวัน คนจำนวนมากไม่ได้จนเพราะหาเงินไม่ได้ แต่จนเพราะไม่เคยหยุดพิสูจน์ พิสูจน์ว่าตัวเองไม่แพ้ พิสูจน์ว่าตัวเองยังไหว ทั้งที่ในใจเหนื่อยจนแทบไม่ไหว รวยเงียบคือการหยุดเกมนั้น หยุดแข่ง หยุดโชว์ หยุดใช้เงินเพื่ออุดช่องว่างทางใจ แล้วหันมาสร้างฐาน เงียบๆ ช้าๆ แต่จริง มันไม่ให้รางวัลทันที ไม่ให้คำชม ไม่ให้ยอดไลค์ แต่มันให้ความสบายใจในคืนธรรมดา ให้การนอนหลับที่ไม่ต้องคิดถึงหนี้ ให้การตื่นเช้าที่ไม่ต้องกลัว และให้ทางเลือกในวันที่ชีวิตไม่เป็นไปตามแผน สุดท้ายผมอยากบอกคุณตรงๆ ถ้าคุณเลือกทางนี้ คุณอาจไม่ดูสำเร็จเร็ว อาจไม่มีใครอิจฉา แต่วันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเอง ในวันที่คนอื่นเริ่มชะลอ เริ่มเครียด เริ่มกลัว คุณจะยังนิ่ง เพราะคุณไม่ได้สร้างชีวิตบนเสียงปรบมือ คุณสร้างมันบนความมั่นคง ความรวยไม่ต้องดัง แต่ชีวิตที่ไม่ล้มง่าย มันมีค่ากว่าเสียงชื่นชมใด ๆ และถ้าวันนี้คุณเลือกทางนี้ แม้ไม่มีใครเห็น ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อ่อน คุณแค่ฉลาด และคุณกำลังชนะชีวิตในแบบที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเลย
ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากขอบคุณคุณจริง ๆ ที่นั่งฟังกันมาจนถึงตรงนี้ ในโลกที่ทุกอย่างเร็ว ทุกอย่างเสียงดัง และทุกคนพยายามแย่งความสนใจ การที่คุณเลือกอยู่กับเนื้อหาแบบนี้ มันบอกอย่างหนึ่งว่า คุณไม่ได้มองหาแค่ความบันเทิง แต่คุณกำลังมองหาวิธีคิดที่เอาไปใช้กับชีวิตจริง ถ้าเนื้อหาเรื่องรวยเงียบแบบคนญี่ปุ่นทำให้คุณหยุดคิด หรือเริ่มมองเงินต่างไปจากเดิมนิดนึง นั่นแปลว่า เวลาที่คุณใช้กับคลิปนี้ไม่ได้สูญเปล่าเลย ช่องนี้ไม่ได้ตั้งใจมาบอกคุณว่า ต้องรวยเร็ว ต้องเก่งกว่าใคร หรือใช้ชีวิตให้เหนือกว่าใคร แต่เราจะคุยกันตรงๆ เรื่องเงิน เรื่องชีวิต และเรื่องความจริงที่ไม่มีใครอยากพูด ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตการเงินที่ไม่ตึง ไม่ต้องแข่ง และไม่ต้องกลัวอนาคต ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับ เนื้อหาหลังจากนี้ เราจะคุยกันเรื่อง วิธีคิดของคนที่อยู่รอดในโลกที่ค่าครองชีพสูงขึ้น รายได้ไม่แน่นอน และความกดดันเยอะขึ้นทุกวัน ไม่ขายฝัน ไม่อวดรวย แต่เน้นให้คุณใช้ชีวิตได้จริง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์หรือแชร์ให้คนที่คุณห่วงได้ฟังด้วย บางทีสิ่งที่เขาต้องการอาจไม่ใช่เงินเพิ่ม แต่อาจเป็นวิธีคิดใหม่ สุดท้ายนี้ ขอบคุณที่ให้เวลา ให้ความตั้งใจ และให้โอกาสช่องเล็กๆ ช่องนี้ เราจะค่อยๆเติบโตไปด้วยกันแบบไม่ต้องเสียงดัง แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ